กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเสียเครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด จำนวนสองลำพร้อมกับรถแทรคเตอร์ลากจูง บนหลังคาเรือ ยู เอส เอส Truman สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า เมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า ระหว่างที่เครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ออกไปปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน โดยมีการส่งเครื่องบินรบออกจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman หลังจากที่นักบินนำเครื่องบินไปปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ ที่อยู่ในการควบคุมของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนแล้ว ก็บินกลับมายังเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman หลังจากที่นักบินนำเครื่องบินบินกลับมายังเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman แล้วก็มีรายงานว่า เครื่องบิน เอฟ สิบแปด จำนวนสองลำ ลื่นไถลและตกลงไปยังทะเลแดง รวมทั้งรถแทรคเตอร์ที่ใช้ในการลากจูงด้วย ตามการรายงานได้ระบุว่าลูกเรือได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง มูลค่าของเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบแปด นั้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่ที่กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้ปฏิบัติการในพื้นที่ทะเลแดง ก็ได้มีการสูญเสียเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบแปด แล้วจำนวนสองลำ เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เครื่องบินรบ เอฟ เอ สิบแปด เอฟ ก็ถูกสกัดร่วงซึ่งเป็นการสกัดโดยความผิดพลาดจากฝ่ายเดียวกัน แหล่งข่าวทางทหารได้ตั้งข้อสังเกตว่าจากเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่ได้ ร่วงหล่นจากดาดฟ้าหลังคาเรือในครั้งนี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่ กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนจะทำการโจมตีเรือ ยู เอส เอส Truman โดยการใช้มิสไซล์หรือไม่ก็ใช้โดรน แล้วจากนั้น มิสไซล์หรือโดรน สามารถฝ่าแนวป้องกัน ระบบป้องกันภัยของเรือ ยู เอส เอส Truman ได้ คือหมายความว่า อาจจะเป็นมิสไซล์หรือโดรนของกลุ่มกบฏฮูติเยเมน ที่ได้ทำการยิงโจมตีเข้าใส่เรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman และสามารถ ฝ่าระบบป้องกันต่างๆของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้ จึงทำให้เรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman ที่มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน ต้องตกอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตี ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวทางทหารได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman มีอาการเอียงครับ อาการเอียงของเรือนั้นก็อาจจะเกิดจากการที่กัปตันพยายามที่จะนำเรือแล่นออกไปจากจุดเดิม ในขณะที่กัปตันจะหันหัวเรือไปอีกทิศทางหนึ่ง ก็ทำให้เรือเกิดอาการเอียง ในจังหวะนี้เองก็เป็นไปได้ครับ ในจังหวะที่เรือเอียง ก็อาจจะทำให้รถแทรกเตอร์ที่ได้ทำการลากจูงเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบแปด ลื่นไถลตกจากดาดฟ้าหลังคาเรือ พร้อมกับเครื่องบิน เอฟ สิบแปด จำนวนหนึ่งลำ ยังไม่มีการรายงานรายละเอียดที่แท้จริงว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman บ้าง การที่เรือเอียงเกิดจากความพยายามของกัปตัน ที่พยายามที่จะหันหัวเรือไปทางอื่น แล้วเกิดอาการเอียงตามธรรมชาติ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรือหรือไม่ อย่างไรก็ตามครับ แอดมินคิดว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ก็คงจะมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา มีการเคลื่อนไหวไปมา กัปตันก็อาจจะนำพาเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง เพราะว่าถ้าอยู่กับที่ก็อาจจะเป็นเป้านิ่งให้กับกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน เพราะว่าพวกเขาเองก็มีการประกาศชัดเจนว่าจะดำเนินการโจมตีเรือรบของสหรัฐอเมริกาต่อไป ก่อนหน้านี้ฝ่ายกลุ่มกบฏฮูติเยเมนก็ออกมาประกาศอย่างต่อเนื่องว่าพวกเขาได้ทำการจมเรือ ยู เอส เอส Truman ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman ก็ยังปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ทะเลแดงต่อไป แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาก็สูญเสียเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบแปด หนึ่งลำ จากการที่เครื่องบินลำดังกล่าวได้ลื่นไถลลงไปยังทะเลแดงพร้อมกับรถแทรกเตอร์ ก็เป็นอุบัติเหตุครับ ส่วนเบื้องลึกเบื้องหลังว่าสิ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากการที่กัปตันเรือได้พยายามหันหัวเรือไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แล้วเป็นเหตุให้เรือเอียง และส่งผลให้เครื่องบินพร้อมกับรถแทรกเตอร์ ตกจากดาดฟ้าหลังคาเรือร่วงหล่นลงไปทะเลแดง การสูญเสียรถแทรกเตอร์พร้อมกับเครื่องบิน เอฟ สิบแปด เกิดจากสาเหตุนี้หรือไม่ก็คงต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปครับ บางข้อมูลก็บอกว่าการที่เครื่องบินได้ร่วงหล่นลงไปอย่างทะเลแดงนั้น เกิดจากการที่นักบินได้มีการบินกลับมาอย่างรวดเร็ว ลงจอดบนดาดฟ้าหลังคาเรืออย่างรวดเร็ว ก็อาจจะทำให้เบรกไม่อยู่ก็เป็นไปได้ครับ อันนั้นก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเป็นเพียงแค่สมมุติฐานเท่านั้น และสิ่งที่ทำให้กัปตันเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman ต้องหันหัวเรือในลักษณะที่เป็นการเลี้ยวโค้งไป ในลักษณะแบบนี้เป็นการนำเรือแล่นออกไปเพื่อหลบอะไรหรือไม่ อันนี้ก็ไม่ทราบครับ ดังนั้นมันจึงมีการตั้งข้อสังเกตจากแหล่งข่าวทางทหารว่ามันมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่มิสไซล์หรือโดรนของกลุ่มกบฏฮูติเยเมนจะสามารถบุกทะลวงฝ่าแนวระบบป้องกันของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้ จึงส่งผลให้กัปตันเรือต้องพยายามหาจุดจอดใหม่ เนื่องจากเรือมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกโจมตี ครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า ฝ่ายกองทัพเรือสหรัฐอเมริกายังคงเดินหน้าในการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนต่อไป จนกว่ากลุ่มกบฏฮูติในเยเมนจะยุติการโจมตีเรือรบของสหรัฐอเมริกา การโจมตีเข้าใส่เป้าหมายของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนก็เพื่อที่จะสร้างเส้นทางเดินเรือที่ปลอดภัย เนื่องจากช่วงที่ผ่านมากลุ่มกบฏฮูติในเยเมนก็โจมตีเรือขนส่งสินค้าที่แล่นผ่านทะเลแดงด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ